กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง 12 ราศีนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการตอบคำถามต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น SMS หรือว่าคุยสายสด ทวนกติกาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น SMS พิมพ์ PD เว้นวรรคตามด้วยคำถามนะครับ ระบุเข้ามาให้ครบถ้วนเลยนะ ส่งมาที่หมายเลข 4221606 กรณีตัวอย่างสายแรกเมื่อสักครู่นี้ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับว่า คุยสายเนี่ยมันสอบดวงกันได้อย่างเกิดเลยเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ย สอบกันได้ว่าตกลงวันที่เกิดเนี่ยคือวันอะไรแต่ SMS เนี่ยมันเป็น one way มันสื่อสารไม่ได้ฉะนั้นให้ใช้ข้อมูลสากลถ้าใคร เกิดเลยเที่ยงคืนไปแล้วกรุณาระบุวันที่เป็นของวันใหม่ด้วยผมยกตัวอย่างสมมุติว่า คุณผู้ชมส่งคำถามเข้ามาสมมุติว่าเกิดวันนี้แล้วกัน พฤหัสที่11ธันวา57แต่ถ้าเกิดคุณเกิดเลยเที่ยงคืนไปกี่นาทีก็แล้วแต่เนี่ยเวลาส่งคำถามเข้ามาต้องบอกว่าผมหรือดิฉันเนี่ยเกิดวันศุกร์ ที่12ธันวา57เวลา 0:09 น.นะฟ้าสว่างเป็นวันศุกร์เนี่ยไม่ต้องแปลงวันบอกว่าเป็นวันพฤหัสในทางโหราศาสตร์มาเพราะ SMS ผมถามซ้ำผมทวนดวงไม่ได้สอบดวงไม่ได้นะฉะนั้นใช้กติกาบนฐานข้อมูลสากล เดียวกันนะครับหรือถ้าใครอยากจะคุยสายลงทะเบียนได้ครับ2หมายเลข02 496 0493 02 496 0494มาลุยกันต่อครับ SMS แรกในช่วงนี้ คุณศิวพรถามในเรื่องของเลขที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน เรื่องเลขเหมือนกันผมก็เน้นย้ำอยู่เสมอนะครับว่าจริงๆแล้วถามว่ามีส่วนไหมก็มีส่วนฮะแต่มีผลไม่มากเท่ากับในเรื่องของพื้นชะตาพื้นดวงหรอก ฉะนั้นอย่าไปยึดมั่นถือมั่นให้มาก เลือกได้เท่าที่เลือกแต่ถ้ามันจำเป็นจะต้องเสียเงินแพงๆเนี่ย ก็ไม่จำเป็นนะครับเว้นแต่ว่าถ้าเป็นแบบ ของที่มันสามารถที่จะเปลี่ยนมือได้อย่างทะเบียนรถเนี่ยที่เป็นเลขประมูลเนี่ยคุณถือครองได้มันเป็นทรัพย์สินเป็น asset อย่างเงี้ยไม่ว่าหรือถ้าเป็นหมายเลขโทรศัพท์พวกเบอร์โฟเบอร์ตองเบอร์เรียงสวยๆ มันขายได้อย่างเงี้ยไม่ว่าแต่ถ้าจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแล้วมันไม่ได้มีมูลค่าในการถือครองผมว่ามันเวส นะ บ้านเลขที่/3กล้าหาญขยันทายอังคารอันนี้ใช้ได้แต่อย่าดื้อรั้นรับฟังความคิดเห็นคนรอบข้างบ้างโทรศัพท์ดีนะฮะ25เนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุดินมีหลักฐานความมั่นคงเป็นคนตรงและมีเสน่ห์ใช้ได้ครับส่วนทะเบียนรถเนี่ยคู่หน้าก็เหมือนโทรศัพท์อะจ้ะ2552เหมือนกันส่วนคู่หลังเนี่ย20บางครั้งเราอาจจะทำอะไรไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านต่างจากขนบที่ควรจะเป็นก็รับฟังความคิดเห็นคนอื่นเขาบ้างอันนี้ชนะพระพุทธมนต์บริกรรมคาถาชินบัญชรและตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะครับ ขออำนาจพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณปัดเป่าอิทธิพลของดาวที่ไม่ดีแตะที่เลข0จ้ะ ต่อมาครับ คุณ8 มีนา 13 วันอาทิตย์นะครับ เวลา 01:30 ถึง 02:30 สิงห์บุรี นะครับถามถ้าฟ้าสว่างไปวันอาทิตย์นะจ๊ะอันนี้ผมพยากรณ์บนสมมติฐานที่ฟ้าสว่างไปวันอาทิตย์นะ ถ้าฟ้าสว่างไปวันจันทร์ส่งเข้ามาใหม่นะครับเพราะ8 มีนา 13 ในปฏิทินตรงกับวันอาทิตย์คุณเกิดในช่วงเวลาที่ฟ้ายังไม่สว่างจึงยังเป็นคนวันเดิมอยู่คือวันเสาร์นะครับ ขายขนมปังดีไหมก็ของกินยาวๆดี นะครับดีแล้วก็ ในเรื่องของเลขทะเบียนรถเนี่ย ถ้าเป็นป้ายแดงอยู่มีเลข0เนี่ยอย่าเพิ่งไปสนใจรอป้ายถาวรก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นเลขที่มัน ต้องใช้เป็นประจำคู่หลังเนี่ย1 2แม้จะเป็นคู่ครัวเรือนแต่ในแง่เลขศาสตร์ก็หมายถึงกำลังพระราหูนะครับการถูกให้ร้ายคดีความภาระหนี้สินโมหะจริตและเลข0คือดาวมฤตยูในแง่ของภัยอาเพศ ถ้าอยู่กับเลข6เนี่ยก็ระวังกระเป๋าสตางค์จะรั่วอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์บริกรรมคาถาชินบัญชร แตะที่เลข0 1 และ 2 ลัคนาอะไรสิงห์บุรีนะครับ อย่างที่ผมเรียนนะผมพยากรณ์บนสมมติฐานที่ว่าฟ้าสว่าง เป็นวันอาทิตย์นะจ๊ะ 01:30 ถึง 1 ชั่วโมงคาบเกี่ยวหรือไม่ มีโอกาสเป็นได้2ราศีนะครับคือราศีพิจิก กับราศีธนูจุดสังเกตง่ายๆถ้าช่วงที่ผ่านมาคุณดีผมใช้คำนี้นะคุณดีเรื่องผู้ใหญ่คุณดีเรื่องเงิน คุณเป็นพิจิกแต่พิจิกเนี่ยเข้า26พฤศจิกที่ผ่านมาเสาทับลักษณ์2 ปีเศษๆนับจากนี้ไปไม่ง่ายสักเรื่องอันนี้คุณเป็นพิจิกแต่ถ้าคุณเป็นธนูจุดสังเกตก็คือช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับขาดการสนับสนุนสุขภาพก็ไม่ค่อยจะสู้ดี และ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือถ้าคุณ เลย วันที่11กรกฎาคม58ไปเนี่ย นะฮะคุณจะเด่นมากในเรื่องของผู้ใหญ่ในเรื่องของงานอันนี้คุณเป็นราศีธนูและสุขภาพก็จะปรับตัวดีขึ้นลองสังเกตดูนะครับเพราะช่วงเวลาที่คุณเกิดมันมีโอกาสจะคาบเกี่ยวได้ระหว่าง2ราศี SMS ต่อมาครับ คุณจินตนา2พฤษภาคม 23ตรงกับวัน ศุกร์ถูกต้องนะครับทุ่มครึ่ง จังหวัดกระบี่ วันศุกร์นะครับคู่แท้หนี้สินเมื่อไหร่จะหมดโชคลาภ หนึ่งในแง่ของการเสี่ยงโชคต้องบอกเลยว่าด้วยพื้นดวงของคุณเนี่ยไม่ดีและปีนี้รับซ้ายจ่ายขวาจริงๆนะครับก็หาโอกาสนะ ถ้า ได้ทำทานด้วยการให้ความช่วยเหลือสัตว์เป็นสัตว์ใหญ่ก็ได้ นะช้างนะโคกระบือพวกนี้มากน้อยตามกำลังส่วนในแง่ของสภาพคล่องจะดีขึ้นจริงๆเมื่อไหร่ อาจจะต้องใช้เวลาจนถึงช่วง37เต็มย่าง38ครับ SMS ต่อมาครับ คุณโชตินันท์14 มีนาคม 36 เวลา 14.14 น.ถามในเรื่องของความรัก ถ้ามีคู่และประคับประคองผ่านช่วงปีที่แล้วมาได้นะครับปีนี้สถานการณ์จะมีโอกาส จะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้น นะครับแต่ในทางกลับกันถ้าผ่านไม่ได้นะเกณฑ์ความรักช่วงนี้ก็ไม่ควรที่จะหาเรื่องใส่ตัวนะครับประคับประคองให้ดี SMS ต่อมาครับ13 สิงหา 10นะครับเวลาเกิด 01:45 นะวันอาทิตย์นะผมถือว่าฟ้าสว่างเป็นอาทิตย์นะครับฉะนั้นในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นคนวันเสาร์อยู่นะจ๊ะชุมพรจะหางานใหม่ได้อีกนานไหม สุขภาพการเงิน ตอนนี้อยู่ในช่วงย่าง48ถามว่ามีเกณฑ์งานใหม่ไหมมีนะครับ อย่างช้าถ้าเป็นลักษณะงานที่ตรงใจเลยในช่วงกลางปีแต่อย่างช่วงนี้ถามว่ามีโอกาสไหมก็มีแต่อยากจะให้มองกลุ่มงานที่มีคุณสมบัติที่ลดทอนต่ำไปหน่อย นะครับอาจจะ เป็นสเปคงานที่มีผลประโยชน์หรือมีลักษณะงานที่ท้าทายน้อยลงกว่าที่เคยทำอะไรเงี้ยก็อยากคือพูดง่ายๆมีอะไรให้ทำไว้ก่อน นะแล้วกลางปีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอีกครั้งหรือแม้กระทั่งกับสิ่งที่เลือกนะวันนี้พอเลยถึงช่วงกลางปีไปแล้วก็จะดีขึ้นนะมองกลุ่มงานอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ไปทำบุญเสริมหน่อยแล้วกันนะครับให้ ทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์หรือถวายปัจจัยให้กับพระสงฆ์ที่อาพาธวัดใกล้บ้านก็ได้จ้ะ แต่สิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเกณฑ์งานใหม่มีแต่ตัวคุณต้องขวนขวาย SMS ต่อมาครับ คุณสาวนะจ๊ะเกิดวันที่26ธันวาคม 33 10:29 น.โคราชนะครับ นครราชสีมา วันพุธนะจ๊ะพุธกลางวันนะครับโอเคถูกต้อง ลัคนาสถิตอยู่ในราศีกุมกุมเนี่ย ปี58ที่กำลังจะมาถึงก็ต้องถือว่าเป็นปีที่จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้ยังไฮไลท์ชัดๆเลยก็ ยังเป็นในเรื่องของเงินอยู่ นะครับดาวการเงินโคจรเข้าเรือนอริ มาริตยูซึ่งเป็นบาปประเคราะห์สถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระนะฮะ ก็ถามว่าปีนี้ควรจะปรับอะไร ผมดูหลังวันเกิดให้เลยดีกว่านะจ๊ะ หลังวันเกิดก็เน้นเหมือนกันฮะสัตเลขกับโหราศาสตร์ไทยก็ขึ้นเหมือนกันอะในเรื่องของสภาพคล่องเงินทองแล้วก็ระวังปัญหากับผู้ใหญ่ หลังวันเกิดที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับให้ วัดไหนมีสิ่งปลูกสร้างนะครับก็ไปถวายปัจจัยสนับสนุนในเรื่องของพวกอิฐหินดินทรายวัสดุก่อสร้างพวกนี้ตรงที่สุดนะทำมากน้อยตามกำลังศรัทธาครับ SMS ต่อมาจ้ะ ขายน้ำปั่นกาแฟ ดีหรือไม่6 ธันวา 13นะครับเวลา 3:25 จังหวัดสงขลา พักอยู่ชลบุรี เป็นวันอาทิตย์นะครับ น้ำไม่ค่อยเด่นนะ กาแฟปั่น ไม่ค่อยเด่นนะครับในสิ่งที่ถามมา อาชีพที่เด่น ในพื้นชะตาเดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้าทำเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ สุขภาพ เหนื่อยหน่อยนะฮะเหนื่อยหน่อยต้องบอกก่อนขวนขวายหน่อย อย่างพวกนวดแผนไทยนะครับหรือแม้กระทั่งถ้าคุณอยากจะเรียนโหราศาสตร์เนี่ยก็ต้องแบบอาจจะต้องอ่านตำรับตำรานะครับขยันหมั่นทำนายหาลูกค้าพวกนี้อันนี้จะเลี้ยงชีพได้ นะครับส่วนน้ำกับของกินไม่ค่อยเด่นในพื้นชะตาครับ SMS ต่อมาจ้ะ เดี๋ยวอีกนิดหนึ่งฮะ ถ้าไม่ต้องลงทุนนะ ทำเป็นลักษณะพวกงานขายก็ได้นะงานขายตรงแต่ว่าเน้นการขาย ทำกับองค์กรต่างชาตินะครับแล้วก็ลักษณะขายเป็นทีม นะขายเป็นทีมอยู่เบื้องหลังพวกนี้สมรูปมากขึ้น คุณพจน์15 ธันวา 01เวลา 6 โมงเย็นวันจันทร์ ถามว่า15 นาทีนะครับ สุขภาพ จะมีโอกาสได้โชคลาภจากเจ้านายหรือไม่ถ้าคุณมีนายเป็นผู้ชายจะมีผลโดยตรง ในเรื่องของงานแต่ถ้าคุณมีนายเป็นผู้หญิงคุณต้องวิ่งเต้นเข้าหาหน่อยไม่ได้บอกให้ไปประจบนะฮะหมายถึงว่าหาโอกาสแสดงผลงานให้ได้รับรู้นะขวนขวายแสวงหาโอกาสหน่อยส่วนสุขภาพด้วยพื้นชะตาฮะพวกกล้ามเนื้อสายตาความดันระบบเลือดนะโดยเฉพาะพวกไขมันนะมันจะเชื่อมโยงกับพวกอัมพฤกษ์อัมพาตหรือแม้กระทั่งโรคหัวใจได้ มีลุ้นเรื่องตำแหน่งของพูดอย่างนี้แล้วกันต่อมาครับ คุณกิต19 กรกฎาคม 36 15:45 น.วันจันทร์นะครับถามงานที่ถูกโฉลก พุธสวยนะครับคนกลางในหน้าลักษณะฟิลงานขายทุกประเภท นะครับพุธยังหมายถึงถ้าลงทุนกับอุปกรณ์สื่อสารทำป้ายบล็อกตายางนะครับธุรกิจพวกนักสืบนะอุปกรณ์สื่อสารเอเจนซี่ทัวร์เครื่องเขียนอุปกรณ์การเรียนนะฮะศูนย์ถ่ายเอกสารเข้าเล่มทำรายงานพวกนี้คือสิ่งที่เด่นแต่ไม่ทำปีนี้เพราะดาวอาชีพกลุ่มที่ว่านั้นไม่ดี ลัคนาอะไรสมุทรปราการ ลัคนาสถิตอยู่ในราศีตุลนะตุลก็ต้องบอกว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่ เคยเป็นปัญหานะที่ผ่านพ้นมาเนี่ยตอนนี้จะค่อยๆคลี่คลายในทางที่ดีหมดแล้วนะครับเพราะบาปประเคราะห์เนี่ยย้ายออกจากราศีเกิดไปแล้วทั้งหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นพระราหูซึ่งย้ายออกในวันที่30มิถุนายน57หรือพระเสาร์ที่ย้ายออกในวันที่26พฤศจิกายน57ที่ผ่านมานะครับก็ขวนขวายเต็มที่นะฟ้าหลังฝนสดใสเสมอ SMS ต่อมาครับ SMS ต่อมาครับคุณก้อย17กุมภา17วันจันทร์ 3 ทุ่ม วันจันทร์ถูกต้องถามในเรื่องของสุขภาพราศีอะไร พะเยานะครับ สักครู่ครับ พะเยา ลัคนาสถิตอยู่ในราศีกันนะกันช่วงนี้ก็เน้นเลยปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็อย่าคาดหวังอะไรเยอะมักจะมีเหตุที่ทำให้เราผิดหวังเสียใจระวังคนใส่ร้ายป้ายสีด้วยแม้กระทั่งเรื่องของพวกคดีความนะครับ ทำบุญเสริมปีนี้เน้นอยู่2เรื่อง เน้นกลุ่มนี้นะฮะก็ ถ้าสะดวกนะครับก็ให้คุณทำบุญเกี่ยวกับพวก กระเบื้องหลังคาโบสถ์ นะทำมากน้อยตามกำลังและอีกเรื่องหนึ่งไปบริจาคเงินให้กับสถาบันมะเร็ง นะครับมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด ส่วนในเรื่องของความรักโชคลาภเป็นอย่างไร กาลีกระแทกเรือนคู่อยู่นะครับประคับประคองให้ผ่านวันเกิดให้ได้ ทุกอย่างจะเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นเหมือนกันถ้ายังโสดหลังวันเกิดก็ได้เจอแต่พูดแบบนี้ถ้ามีอยู่แล้วแล้วมีปัญหาไม่ใช่พูดแบบนี้แล้วจะเปลี่ยนนะ ประคับประคองให้ผ่านนะครับช่วงต้นปีไป แล้วก็ในเรื่องของราศีความรักตอบแล้วโชคลาภไม่เด่นสุขภาพสายตาความดันระบบเลือดการทำงานของพวกกล้ามเนื้อ ตอนนี้สายที่2ของวันนี้พร้อมแล้วนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้าชื่อโทรจากไหนครับเนี่ย
จากชลบุรีค่ะ
ชลบุรีคุณอะไรครับ
ดาวันค่ะ
คุณดาวันขอวันเดือนปีและเวลาที่เกิดครับ
วันที่ปีละกาค่ะปีไก่ค่ะ
วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่29วันที่29สิงหาค่ะ
จ้ะคศเวลาครับ
เวลาพ.ศ. 2500ค่ะ
จ้ะ
เวลาเกิด 3 นาฬิกาวันพฤหัสค่ะ
ตี 3ใช่ไหมครับ 3
ประมาณนั้นนะคะเห็นเขาลงว่า 3 นาฬิกาวันพฤหัส
จ้ะแล้วรุ่งขึ้นเป็นพฤหัสหรือศุกร์
เขาบอกวันรุ่งขึ้นเป็นพฤหัสค่ะ
โอเคฉะนั้นก็ต้องถือว่าคุณดาวันยังคงเป็น วันพุธ กลางคืนอยู่นะครับ
เหรอคะ
ถูกไหมล่ะวันเกิดฟ้าสว่างเป็นพฤหัสถูกไหมฮะ
ก็เห็นเขาลงว่าวันพฤหัสอะค่ะ
เขานี่คือสถานพยาบาลใช่ไหมฮะหรือยังไงฮะ
ไม่ใช่ในใบเกิดค่ะ
ใบเกิด
ในใบเกิดของแม่เขาลงไว้
สูจิบัตร อ๋อถ้าเป็นหน่วยงานราชการหรือว่าสถานพยาบาลก็ไม่น่าจะผิดพลาดนะครับเขาต้องลงข้อมูลวันสากลเพราะว่า29 สิงหา 2500เนี่ยมันตรงกับวันพฤหัสถูกต้องแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดตี 3เนี่ยฟ้ายังไม่สว่างในทางโหราศาสตร์ก็ยัง ต้องถือว่าเป็นคนวันเดิมอยู่
อ๋อค่ะ
นะเดี๋ยวผมเช็คดวงคร่าวๆก่อนละกัน
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่าง58นะครับ
ค่ะ
มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวข้องกับพวก หนึ่งนะการขับถ่ายหรือว่าเกี่ยวกับพวกกระดูกบ้างไหมฮะ มีไหม
มีเกี่ยวกับกระดูกค่ะ
นะ อันที่สองเนี่ย ในแง่ของ งานที่ทำ นะหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะราบรื่นหรือเปล่า
กับแฟนห่างกันค่ะเขาอยู่คนละที่กันค่ะเขาไปขายของกรุงเทพ
แต่ถ้าห่างกันถือว่าสมรูปก็คือถ้าไม่ได้ทะเลาะก็ห่างฉะนั้นถ้าอยู่ห่าง
ไม่ทะเลาะ
ฮัลโหล
ไม่ได้ทะเลาะแต่เขาไปค้าขายอะค่ะ
ก็อย่างที่ผมเรียนกาลีกระแทกเรือนคู่เนี่ยถ้าไม่ได้มีปัญหาก็จะต้องอยู่ห่างไกลกันฉะนั้นการห่างเนี้ยก็ถือเป็นการแก้ดวง นะ
ค่ะ
โอเคถ้างั้นฟ้าสว่างก็น่าจะเป็นพฤหัสถูกต้องนะตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ซักรีดอยู่กับบ้านนะคะ
ซักรีดก็เรื่อยๆนะครับ นะ
ค่ะ
คือก็พอมีรายได้มาจับจ่ายใช้สอยบ้าง ในเรื่องเล็กๆน้อยๆถูกไหมฮะ
ค่ะ
นะแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดเด่นแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดแย่
ค่ะ
ถามว่าทำต่อได้ไหมก็ตอบว่าได้ นะครับ สถานที่ตั้งร้านนิดนึงฮะอยู่ในซอยไหม
อยู่ที่บ้านเลยค่ะอยู่บ้านอยู่ในซอยค่ะ
ถ้าอยู่ริมถนนไม่ดี ฉะนั้นอาชีพนี้ใช่
อ๋อไม่ได้ริมถนนค่ะ
ก็อย่างที่ผมมันใช้ได้ถูกไหมล่ะอย่างที่ผมทายอ่ะ
ค่ะ
ก็คือทำได้เรื่อยๆและการที่มันอยู่ในซอยเนี่ยกลับกลายเป็นผลดีสำหรับคุณ
อ๋อค่ะ
จ้ะก็หลักๆก็ปีนี้ห่วงเรื่องสุขภาพมากกว่านะ ส่วนเรื่องคู่ถ้าอยู่ไกลกันก็ถือว่าแก้ดวงไปแล้วเรื่องงานโดยรวมก็ใช้ได้พอใช้ได้ครับ
แล้วจะมีโชคลาภไหมคะ
ถ้าไม่ถึงการเสี่ยงโชคเลยไม่เด่นและพื้นดวงก็ไม่เชียร์ด้วยครับ
อ๋อค่ะ
จ้ะ
ขออาจารย์ขอถามวันเดือนปีลูกสาวอีกนิดได้ไหมคะ
นิดเดียวนะ เกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
ก็เกิดวันปีเสือวันเสาร์ค่ะ
วันที่จ้าวันเดือนปีพศครับ
วันที่ 20วันที่16สิงหาค่ะพศ29ค่ะ
ครับกี่โมง
13:01
น้องก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะ29แล้วนะอายุย่าง
ค่ะ
จะถามเรื่องอะไรครับ
ว่าเขาจะมีโชคลาภไหมคะช่วงนี้ เขาอยากเขาหมดหนี้หมดสินค่ะหนี้สินเยอะมาก
ฟังให้ดีนะที่ดวงเนี่ยไม่ได้โกหกอยู่แล้ว คืออลิเนี่ยเป็นกาลีปีนี้ก็คือถ้าไม่ได้มีหนี้ก็จะมีถ้ามีอยู่แล้วก็จะเยอะขึ้นนะ จากนี้ไปจนถึงสิงหาคมเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ลำบากพูดตรงๆในแง่ของเรื่องเงินทอง นะครับเสี่ยงโชคก็ไม่เด่นด้วยให้เขาไปทำบุญเสริมให้ชีวิตสัตว์เดือนละ10ตัวนะครับ
ทำบุญอะไรนะคะ
ให้ทานเนี่ยด้วยการให้ชีวิตสัตว์10ตัวครั้งละ10ตัว
อ๋อค่ะ
เกณฑ์การเงินของเขาจะปรับตัวใช่
ปล่อยปลาอะไรไม่ได้
การเงินของเขาจะปรับตัวดีขึ้นหลังวันเกิดไปแล้ว
ค่ะนี่เขาเลินมาแล้วค่ะก็คือสิงหาค่ะ
ไม่ใช่หลังวันเกิดหน้า
อ๋อ
ตอนนี้หนี้ยังเพียบอยู่เลยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นะอลิเป็นกาลีนี่ผมบอกไงก็ช่วงนี้ก็พยายามควบคุมค่าใช้จ่ายแล้วก็ทุกเดือนเนี่ย ปล่อยปลาเดือนละ10ตัวหลังวันเกิดไปแล้ว ถึงหนี้จะไม่หมดแต่ก็หายใจหายคอคล่องขึ้น
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับและที่บ้านน่ะหลังคาฝ้าเพดานมีชำรุดไหม
ไม่มีค่ะ
ห้องพระได้มีโอกาสมีห้องพระไหมมีหิ้งพระไหมฮะ
มีค่ะอยู่ฝ่ามือตรงบ้านนะคะขึ้นน้ำทุกวันแล้วก็ว่ายน้ำเจ้าที่ทุกวันนะคะ
โอเคดีหาโอกาสทำความสะอาดให้ต่อเนื่องด้วยนะครับ
ค่ะทำประจำค่ะ
นะ อ่ะโอเคอ่ะโชคดีจ้ะ
ค่ะ
SMS ต่อมาครับ คุณ ไม่มีวันที่นะครับขออนุญาตระบุวันที่ด้วยนะครับคุณพัชรนันท์ SMS ต่อมาครับ คุณ วิสุทธ์8 เมษายน 19ถามเรื่องเลขนะครับเลข4ก็ดาวพุธนะความเฉลียวฉลาดดีอยู่แล้วฮะส่วนเบอร์โทรใน97เหนื่อยหน่อยขยับเป็น96เสน่ห์และความสำเร็จครับ SMS ต่อมา คุณพิ ลุนลักษณ์นะฮะ13 พฤษภา 08 เวลา 17:57 น.วันพฤหัสนะครับ ถามในเรื่องของเลขบ้าน106ภัยอาเพศมฤตยู ความพลิกผันนะครับและถ้าเกิดมฤตยูอยู่กับดาวศุกร์เนี่ยก็ฝากระวังในเรื่องของกระเป๋าสตางค์รั่วให้ดีอันนี้ใช้ทองคำเปลวแท้บริกรรมคาถาชินบัญชรและปิดที่เลข0 SMS ต่อมาครับ ถามลัคนาการเรียนสุขภาพ14 เดือน 12 45 เวลา 15:17 น.นครศรี นครศรีธรรมราชนะครับ เป็นคนลัคนาราศีเมษ นะครับเมษก็ ต้องบอกว่าเป็นปีแห่งการพ้นภัยเช่นเดียวกันแต่เนื่องจากวัยยังเล็กอยู่ยังเด็กอยู่นะฮะตอนนี้เพิ่ง11 ขวบ ย่าง12 ขวบเท่านั้นก็หลักๆก็คงเน้นในเรื่องของสุขภาพแล้วก็เรื่องของการเรียน นะครับปีนี้ในแง่ของผลการศึกษาการเรียนก็จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นสาขาอาชีพที่ควรจะเรียนเดี๋ยวนะสักครู่ครับ ถ้าเรียนในสาขาวิชาที่จบออกมาแล้วสามารถทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกงานด้านต่างประเทศได้ ถือว่าดีนะครับนะฟิลงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ อีกกลุ่มหนึ่งครับ เอาไม่เอาไม่เด่น พอใช้ได้ถ้าเป็น IT คอมพิวเตอร์และเน้นงานซ่อมเป็นหลัก นะครับหรือว่าตระกูลวิศวะไฟฟ้าทั้งหมดไฟฟ้ากำลังอิเล็กทรอนิกส์นะครับพวกวัดคุมพวก instrument หรือพวก control engineer พวกนี้เน้นงาน maintenance หรือว่างานซ่อมเป็นหลักอันนี้คือ2กลุ่มอาชีพที่เด่นแต่ที่เด่นที่สุดคืองานด้านต่างประเทศ SMS ต่อมาครับ5295ดีนะครับพระเกศสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความสำเร็จเลข5ศีลบริสุทธิ์พระรหัสดีครับ SMS ต่อมาครับ คุณจารุวรรณบูชาอะไรดีนะฮะ กรุณาส่งเวลาเกิดเข้ามาด้วยนะคะ นะครับเพราะว่าในการตรวจในเรื่องของการบูชาพระเคราะห์ที่เข้าเสวยอายุเนี่ย เวลามีส่วนสำคัญเพราะว่าถ้าคุณเกิดก่อนฟ้าสว่างคุณเป็นคนวันจันทร์ นะในแง่ของหลักมหาทักษาพระเคราะห์ที่เข้าเสวยอายุก็จะไม่ตรงกันนะจ๊ะ โชคลาภทับหนึ่งชื่อเสียงถ่ายอาทิตย์อ๋อน้องทีมงานบอกมา 14:12 น.ขออภัยผมคิดว่าเป็นคอมมานะ26 ตุลา 08 14.12 นะแต่ถ้าไม่ใช่ 14.12 ส่งเข้ามาถามใหม่ โดยเฉพาะถ้าเกิดก่อนฟ้าสว่างคุณเป็นคนวันอังคารถูกต้อง ช่วงเวลานี้นะครับพระพฤหัสเสวยอายุ จนถึงย่าง 54 ก็ควรที่จะไปเช่าเป็นพระแก้วมรกต นะครับหรือว่าหลวงพ่อโสธรก็ได้มาบูชาที่บ้านเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเนี่ยติดไว้ที่ใต้ฐาน บริกรรมคาถาบูชาพระปางสมาธิวันละ19จบ พระสัมสัมวิสเทพะควบคู่กับคาถาบูชาถ้าเป็นพระแก้วก็วันละลูกกังสังวาตังวาถ้าเป็นหลวงพ่อโสธรก็นะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศิลทาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังคลังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันติก็ไล่ยาวไปจนจบส่วนในเรื่องของ 272/1 เลขบ้านชื่อเสียงทายอาทิตย์ถือว่าดีฮะส่วนรถเนี่ย81ราหูทำลายอาทิตย์ สายตาความดันระบบเลือดชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ติดที่งานไม่นิ่งอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์บริกรรมคาถาชินบัญชรแตะที่เลข8ส่วนโชคลาภไม่เด่น SMS ต่อมาครับ2 ธันวา 10 6 โมงเช้านะครับวันเสาร์เกณฑ์ชะตาโดยรวมปี58ผมดู สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะครับ งาน จะมีลุ้นในเรื่องของความเจริญก้าวหน้านะครับ โดยเฉพาะถ้าคุณทำงานประจำเป็นลูกจ้าง แต่สิ่งที่ฝากให้ระวังคือระวังปัญหาบริวารกับผู้ใหญ่ ความรัก ถ้ามีคู่และประคับประคองผ่านช่วงปีที่เพิ่งผ่านมาได้ ปีนี้ในแง่ของความสัมพันธ์ปรับตัวดีขึ้น ค่อยๆเปลี่ยนแปลง แต่ในทางกลับกันถ้าผ่านไม่ได้หรือยังโสดเกณฑ์รักใหม่ไม่เด่นนะครับ การเงินก็ดีเหมือนกับเรื่องของงานเพียงแต่ว่าอาจจะเข้าทำนองรับซ้ายจ่ายขวานะครับหลังวันเกิดเนี่ยแหละก็หาโอกาสนะครับถ้ามีโอกาสได้ร่วม เป็นเจ้าภาพอุปสมบท ภิกษุสงฆ์หรือสามเณรพวกนี้ ขอให้ทำนะลองไปสอบถามท่านเจ้าอาวาสหรือพระในวัดใกล้บ้านดูก็ได้ว่ามีใครที่มีความประสงค์อยากจะบวชแต่ขาดแคลนในเรื่องของทุนทรัพย์ให้เราไปถวายปัจจัยซะ หมดเวลาแล้วสำหรับเบรกที่3เบรกหน้ากลับมาก็จะเป็นวันนี้เป็นจดหมายนะครับเป็นจดหมายมานะครับจากคุณลือชัยนะแหมเขียนลายมือตัวโตเต็มบรรทัดเลยนะครับตอบจดหมายคุยเรื่องฤกษ์งามยามดีนะครับแล้วก็คงจะพอมีเวลาต้นเบรกที่จะได้ตอบคำถาม SMS เพิ่มเล็กน้อยนะครับพักกันสักครู่